สวัสดีค่ะ พบกันในรายวิชาสังคมศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 สอนโดยคุณครูฟ้า นางสาวกัสมากวยทองค่ะ สำหรับการเรียนสังคมศึกษาในคลิปนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องภูมิประเทศของภาคเหนือค่ะ วัตถุประสงค์หลังจากที่นักเรียนเรียนเรื่องนี้แล้วนะคะ นักเรียนจะสามารถระบุลักษณะภูมิลักษณ์ที่สำคัญของภาคเหนือได้ 2. นักเรียนวิเคราะห์ลักษณะทางกายภาพที่มีผลต่อลักษณะทางสังคมในภาคเหนือได้ค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่าภาคเหนือนั้นมีกี่จังหวัด จากภาพนะคะ ภาคเหนือนั้นมีทั้งหมด 9 จังหวัดด้วยกันค่ะ ได้แก่จังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน พะเยา ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน และอุตรดิตถ์นะคะ อาณาเขตติดต่อของภาคเหนือนะคะ ทิศเหนือติดกับประเทศเมียนมาและประเทศลาว ทิศตะวันออกติดกับประเทศลาว ทิศตะวันตกติดกับประเทศเมียนมา และทิศใต้ติดกับภาคตะวันตกและภาคกลางของประเทศไทยค่ะ แผนที่ลักษณะภูมิประเทศของภาคเหนือ นักเรียนเห็นรูปแผนที่นี้ไหมคะ การที่นักเรียนจะเข้าใจแผนที่นี้ได้ นักเรียนจะต้องมาดูที่คำอธิบายสัญลักษณ์ค่ะ ดูนะคะ จุดแดงๆหมายถึงจังหวัด เส้นสีแดงก็คือเส้นแบ่งเขตประเทศใช่ไหมคะ เส้นสีดำๆสองเส้นขีดกันก็คือเส้นแบ่งเขตจังหวัด เส้นประสีแดงคือเส้นแบ่งเขตภูมิภาค สีฟ้าหมายถึงแหล่งน้ำนะคะ สามเหลี่ยมหมายถึงยอดเขาแล้วก็มีความหมายของเขื่อน สีในแผนที่ก็มีความหมายด้วยนะคะ ดูจากในคำอธิบายสัญลักษณ์ค่ะ สีเขียวเข้มคือพื้นที่ที่มีความสูงตั้งแต่ 0 ถึง 20 เมตร จากระดับน้ำทะเล สีเขียวมีความสูงตั้งแต่ 20 เมตร ถึง 100 เมตร จากระดับน้ำทะเล สีเขียวอ่อนคือความสูงตั้งแต่ 100 เมตร จนถึง 200 เมตร จากระดับน้ำทะเลค่ะ และสีเหลืองนะคะ คือความสูงตั้งแต่ 200 เมตร ถึง 500 เมตร จากระดับน้ำทะเลค่ะ สีส้มคือความสูงตั้งแต่ 500 เมตร ถึง 1,000 เมตร จากระดับน้ำทะเล สีส้มเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็คือความสูงตั้งแต่ 1,000 ถึง 1,500 เมตรค่ะ สีแดงเข้มเลยนะคะ ก็คือความสูงตั้งแต่ 1,500 เมตรขึ้นไปค่ะ และจากในรูปนะคะ แปลว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ของภาคเหนือ อยู่ระดับความสูงตั้งแต่ที่เท่าไหร่คะ พื้นที่ส่วนใหญ่ของภาคเหนือมีระดับความสูงตั้งแต่ 200 เมตร จากระดับน้ำทะเลขึ้นไปเลยนะคะ แปลว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ของภาคเหนือเป็นที่ราบสูงและภูเขาค่ะ ลักษณะภูมิประเทศของภาคเหนือค่ะ ลักษณะภูมิประเทศของภาคเหนือส่วนใหญ่เป็นภูเขา ยาวต่อเนื่องกันเป็นทิวเขา และวางตัวเป็นแนวยาวจากเหนือลงไปทางใต้ของภูมิภาค ระหว่างทิวเขาก็เป็นหุบเขาและแอ่งที่ราบค่ะ ดูจากในรูปนะคะ ทิวเขาถนนธงชัย ทิวเขาผีปันน้ำ ทิวเขาหลวงพระบาง ส่วนใหญ่นะคะ วางตัวเป็นแนวยาวจากทางทิศเหนือลงไปทิศใต้ค่ะ ทิวเขา มีทิวเขาถนนธงชัย ทิวเขาแดนลาว ทิวเขาผีปันน้ำ และทิวเขาหลวงพระบาง ทิวเขาเหล่านี้นะคะ มีพื้นที่ป่าไม้อุดมสมบูรณ์ จึงเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารที่สำคัญของภาคเหนือค่ะ แอ่งที่ราบ แอ่งที่ราบเกิดจากการทรุดตัวของเปลือกโลก และมีดินตะกอนที่แม่น้ำพัดพามาทับถมกัน จนกลายเป็นพื้นที่ราบที่มีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ เช่น แอ่งที่ราบลำปาง แอ่งที่ราบเชียงใหม่ และแอ่งที่ราบพะเยาค่ะ ลักษณะภูมิอากาศของภาคเหนือนะคะ ลักษณะภูมิอากาศทั่วไปเป็นแบบร้อนชื้นสลับแล้ง ภาคเหนือมีที่ตั้งละติจูดสูงกว่าทุกภูมิภาค จึงทำให้มีอากาศหนาวเย็นกว่าภูมิภาคอื่น โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาว และการที่มีพื้นที่ตั้งห่างไกลจากทะเล ทำให้มีอากาศร้อนอบอ้าวในช่วงฤดูร้อน และมีปริมาณน้ำฝนน้อยกว่าทุกภาคค่ะ ทรัพยากรธรรมชาติของภาคเหนือนะคะ ดินส่วนใหญ่มีความอุดมสมบูรณ์ปานกลางค่ะ เนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่สูง มีความลาดชัน ทำให้เกิดการชะล้างพังทลายของหน้าดินได้ง่ายค่ะ แร่ธาตุจึงมีน้อย มีกรวด เศษหิน ปะปนอยู่ในเนื้อดินมาก แหล่งน้ำ ภาคเหนือมีแหล่งน้ำหลายสายเลยนะคะ โดยมีแม่น้ำที่สำคัญ เช่น แม่น้ำปิง แม่น้ำวัง แม่น้ำยม แม่น้ำน่าน ซึ่งแม่น้ำเหล่านี้นะคะ เป็นแม่น้ำสายสำคัญที่ไหลต่อเนื่องไปยังภูมิภาคอื่น และในภาคเหนือนะคะ ยังมีแหล่งน้ำจืดตามธรรมชาติ คือกว๊านพะเยา อยู่ในจังหวัดพะเยาด้วยค่ะ ป่าไม้ ภาคเหนือส่วนใหญ่นั้นเป็นภูเขาจึงมีป่าไม้มากที่สุดค่ะ พื้นที่ส่วนใหญ่ของภาคเหนือเป็นภูเขา ยาวต่อเนื่องกันเป็นทิวเขา จึงส่งผลให้ภาคเหนือมีทรัพยากรป่าไม้มากที่สุดค่ะ ป่าไม้ในภาคเหนือ เช่น ป่าดิบเขา ป่าดิบแล้ง ป่าสนเขา ป่าเบญจพรรณ นอกจากนั้นพื้นที่ป่าไม้ของภาคเหนือยังเป็นแหล่งอาศัยของสัตว์ป่าหลายชนิดค่ะ เช่น ลิง หมีดำ กวางผา เลียงผาค่ะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะให้นักเรียนชมคลิปวิดีโอสั้นๆ เป็นการเสริมความรู้และทบทวนความรู้เพิ่มเติมค่ะ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจภูมิประเทศของภาคเหนือมากยิ่งขึ้นค่ะ ไปชมคลิปกันเลยนะคะ
Winner Study.
สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกับ Winner Short Note อีกครั้ง คลิปรวมติวเข้ม เน้นเฉพาะสิ่งสำคัญและจำเป็นสำหรับเตรียมสอบ ครั้งนี้มาในวิชาสังคมศึกษาครับ หมวดความรู้เรื่องภูมิศาสตร์ประเทศไทย ในหมวดความรู้นี้พี่จะพาน้องๆไปรู้จักกับลักษณะทางภูมิศาสตร์ของไทยทั่วทุกมุมของประเทศ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ต่อไปเราจะไปท่องเที่ยวในแต่ละภาคกันดีกว่า ว่าในประเทศไทยเรามีกี่ภาค มีลักษณะทางภูมิศาสตร์เป็นอย่างไรบ้าง เริ่มต้นที่เหนือสุดของเราเลยครับ ภาคเหนือของประเทศไทยมี 9 จังหวัดประกอบด้วยเชียงราย แม่ฮ่องสอน พะเยา เชียงใหม่ น่าน ลำพูน ลำปาง แพร่ และอุตรดิตถ์ครับ เป็นพื้นที่ที่มีเทือกเขาสูงทอดยาวขนานกัน และระหว่างเทือกเขานั้นยังมีหุบเขาสลับกันอยู่ทั่วไปอีกด้วยครับ ซึ่งเทือกเขาที่สำคัญก็คือเทือกเขาหลวงพระบาง เทือกเขาแดนลาว เทือกเขาถนนธงชัย เทือกเขาผีปันน้ำ เทือกเขาขุนตาล และเทือกเขาเพชรบูรณ์ ส่วนยอดเขาที่สูงที่สุดในภาคเหนือก็คือยอดเขาอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ครับ ที่มีความสูงถึง 2,595 เมตร จากระดับน้ำทะเลนั่นเอง พี่เชื่อว่าน้องๆ คงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีเลยนะครับ ใครไปเที่ยวเหนือต้องขึ้นไปสัมผัสกันสักครั้งเลยใช่ไหมล่ะครับ เทือกเขาในภาคเหนือเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำสี่สายครับ นั่นก็คือแม่น้ำปิง แม่น้ำวัง แม่น้ำยม และแม่น้ำน่าน ซึ่งแม่น้ำทั้ง 4 สายนี้จะไหลผ่านเขตที่ราบหุบเขา พื้นที่ทั้งสองฝั่งมีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก เหมาะแก่การเพาะปลูกทำให้มีผู้คนอพยพไปตั้งถิ่นฐาน ตามบริเวณสองฝั่งแม่น้ำเป็นจำนวนมากครับ
จบลงไปแล้วสำหรับคลิปวิดีโอนี้ นักเรียนพอจะเข้าใจภูมิประเทศของภาคเหนือมากขึ้นไหมคะ เพื่อเป็นการเสริมความรู้ความเข้าใจของนักเรียนมากยิ่งขึ้น คุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนลองทำดูนะคะ คำถามเสริมทักษะ ให้นักเรียนนะคะตอบคำถามเหล่านี้ลงในสมุด คุณครูมีคำถามเพียง 2 ข้อเท่านั้นค่ะ ข้อ 1 ทิวเขาและแม่น้ำที่สำคัญในภาคเหนือมีอะไรบ้าง ข้อ 2 จากที่นักเรียนศึกษาภูมิประเทศของภาคเหนือมา นักเรียนคิดว่าอาชีพในท้องถิ่นของภาคเหนือคืออาชีพใด เพราะเหตุใด ให้นักเรียนตอบคำถามเหล่านี้ลงในสมุด และส่งครูในครั้งต่อไปนะคะ และสำหรับคลิปนี้พอเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ